สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาอธิบายถึงอีเวนต์ใหม่ๆที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเกมนี้นะครับ โดยจะมี สี่ อีเวนต์เลยนะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ จะมีอะไรบ้างเราไปดูกันครับ แต่ก่อนจะไปหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์และกด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ เอาล่ะ ไปกันเลย โดยที่อีเวนต์แรกของเราในวันนี้นะครับ คืออีเวนต์ทะเลทรายครับ เป็นอีเวนต์ที่จะจัดขึ้นในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับ ซึ่งแน่นอนว่าหากเราอยากจะร่วมงาน เราก็ต้องจัดการซ่อมรถเมล์ก่อนครับ เราถึงจะได้ไป อีเวนต์นี้จะเริ่มอย่างเป็นทางการตอน สิบโมงนะครับ แต่เราจะไปรอก่อน สิบโมงก็ได้ แต่กว่าเรา เอ็น พี ซี จะมาก็ต้องรอไปสักพักหนึ่งเลยครับ โดยที่วันสุดท้ายของอีเวนต์นะครับ ถึงแม้งานจะเริ่ม สิบโมง แต่เราก็จะต้องรอจนกว่าแพมจะมาขับรถให้เราตอน สิบโมงนะครับ โดยภายในงานเนี่ยจะมีการจัดงานตั้งแต่หน้าปากถ้ำยาวลงไปเลยร้านของแซนดี้ไปอีกนะครับ แต่บริเวณตัวงานจริงๆ จะอยู่แค่แถวร้านของแซนดี้และก็ถนนใหญ่ครับ โดยเรา เอ็น พี ซี จากเมืองของเราก็จะมาร่วมตั้งร้านด้วยนะครับ โดยที่แต่ละคนเนี่ยจะมีของขายที่แตกต่างกันออกไป และเราก็จะเจอร้านใหม่ๆมากมายเลยนะครับ โดยที่ร้านแรกที่เราจะพูดถึงนะครับ คือร้านเคบับครับ เขาจะตั้งอยู่ริมถนนครับ และเขาก็จะสรรสร้างเมนูสุดหรรษาอร่อยเหาะให้เรากินด้วยวัตถุดิบพิเศษนะครับ เอาล่ะ จุดต่อไปนะครับ คือพ่อค้าไข่ อ้อ ผมลืมบอกไปนะครับ สกุลเงินของอีเวนต์นี้ไม่ได้ใช้เงิน G ตามปกตินะครับ แต่จะใช้เป็นหน่วยไข่กาลิโก้ตามชื่อเมืองทะเลทรายครับ โดยไข่พวกนี้จะได้จากการทำกิจกรรมครับ อย่างเช่นการทำ quest ตกปลาของวิลลี่ในงาน หรือลงเหมืองของมาลอนนะครับ หรือจากการวิ่งแข่งก็ได้ อีกสักพักเราจะไปพูดถึงกิจกรรมกันนะครับ ผมขอวกกลับไปที่พ่อค้าไข่ก่อนนะครับ โดยที่เราสามารถนำไข่ที่ได้มาไปแลกรางวัลได้ครับ แค่นี้เลยครับ หลังร้านนี้นะครับ หลังร้านของพ่อค้าไข่ เราจะเจอกับนักปราชญ์ครับ โดยเขาจะมีของรางวัลมาให้เรานะครับ ถ้าเราตอบคำถามถูกหมดครับ และเลยจากนักปราชญ์ไปอีกสองก้าวนะครับ จะเป็นชายในผ้าคลุมที่สามารถส่งเรากลับบ้านได้ด้วยเงิน สองร้อยห้าสิบ จี ครับ และทีนี้เมื่อเราลงไปทางร้านของแซนดี้ครับ เราจะเจอว่าเราเข้าร้านแซนดี้ไม่ได้ ใช่ครับ เพราะว่าแซนดี้ปิดร้านจนกว่าอีเวนต์นี้จะหมดนะครับ ทีนี้นะครับ โดยข้างๆร้านของแซนดี้จะมีห้องเปลี่ยนเสื้อของเอมิลี่อยู่ครับ แต่มันไม่ได้เปลี่ยนแบบหน้าแต่งตัวละครนะครับ แต่มันจะเป็นเอมิลี่ที่บุกทะลวงเข้ามาในห้องเรา แล้วก็เอาเสื้อผ้ามาให้เราเปลี่ยนครับ
Here's Johnny.
เมื่อเราเดินดูรอบๆ เราอาจจะพบว่าร้านทั้งหมดก็มีแค่นี้ แต่จริงๆยังไม่ใช่ครับ ยังเหลืออีกหนึ่งครับ ซึ่งร้านนั้นจะอยู่เลยร้านของแซนดี้ลงไปข้างล่างอีกครับ อยู่ตรงแถวบ่อน้ำที่มีนกฟลามิงโกอยู่ ถ้าคุณเดินลงมาเดี๋ยวคุณก็เจอนะครับ คุณจะเจอกับชายคนหนึ่งที่ดูน่าพิรุธนะครับ พร้อมกับป้ายที่เขียนไว้ว่า กระบองเพชรฟรี ถ้าเราลองไปคุยกับเขาดูนะครับ เขาจะมอบกระบองเพชรฟรีให้กับเราครับ สามารถเอาไปตกแต่งฟาร์มได้ ทีนี้ต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมกันครับ โดยที่กิจกรรมที่เราทำในงานนะครับ ก็คือจะมีการตกปลาของวิลลี่ การลงถ้ำนะครับ การแข่งวิ่ง แล้วก็เราจะพูดถึงการแข่งวิ่งกันก่อนนะครับ โดยจะมีสัตว์มาแข่งวิ่งกันสี่ตัวครับ เผื่อใครไม่รู้ตำแหน่งวางเงินเดิมพันเนี่ย จะอยู่ทางขวาใกล้ๆของร้านแซนดี้นะครับ เดินมาทางขวาก็คือจะเจอคุณลุงเขานั่งอยู่ ก็เข้าไปคุยกับเขาได้เลย เมื่อเราเข้าไปคุยกับคุณลุงตอนที่เขาพักการแข่งขันอยู่นะครับ เราจะสามารถเดิมพันได้ครับ ว่าจะวางเงินให้ใคร ถ้าเราชนะเราก็ได้ไปเลย ยี่สิบ ไข่กาลิโก้ แต่หากเราอยากเพิ่มโอกาสเนี่ย มันก็จะมีชายคนหนึ่งเขานั่งทำท่าแปลกๆ อยู่ข้างๆร้านของแซนดี้ ถ้าเราเดินเข้าไปคุยกับเขา เขาจะมีข้อเสนอให้เราโดยการแลกไข่กาลิโก้หนึ่งใบ เพื่อทำให้หนึ่งในนักแข่งเนี่ย จะพบกับโชคร้ายสุดๆนะครับ ต่อไปครับ การตกปลา ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ตกปลาครับ ต่อไปครับ การลงเหมือง เราสามารถรับ quest กับมาลอนได้ครับ ว่าเราจะทำ quest ไหน โดยเมื่อเราทำ quest เสร็จเราก็จะได้ไข่ตามที่กำหนดครับ แต่หากอยากได้ไข่เพิ่มไม่ต้องห่วงครับ ยิ่งเราลงเหมืองลึกเท่าไหร่เราก็จะยิ่งได้ไข่เพิ่มครับ โดยที่ผมพูดไปก็คือ การที่คุณลงไปในถ้ำ Skull Cavern เนี่ยทุกๆห้าชั้น คุณจะได้ไข่มาเพิ่มหนึ่งใบครับ หรือจะมาในรูปแบบแร่ให้ขุดก็มีครับ เมื่อคุณขุดคุณก็จะได้ไข่ หลังจากนั้นนะครับ คุณก็ยังจะมีรูปปั้นแมวที่เราสามารถเข้าไปกดเพื่อรับไข่ได้ด้วยครับ โดยที่รูปปั้นแมวเนี่ย มันจะสุ่มอยู่ตามแต่ละชั้นนะครับ แต่แต่แต่หากคุณกดไปนะครับ นอกเหนือจากคุณจะได้ไข่หนึ่งใบเนี่ย ยังจะมีของแถมครับ คือการสุ่มเอฟเฟกต์ครับ จะดีจะร้ายเนี่ย ดวงล้วนๆเลยครับ โอเคครับ สำหรับอีเวนต์ทะเลทรายก็จบเท่านี้ครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปต่อกันที่อีเวนต์สภาพแวดล้อมกันครับ อีเวนต์สภาพแวดล้อมนะครับ เป็นอีเวนต์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ห้าและช่วงกลางๆของฤดูร้อนครับ โดยเราจะรู้ได้ว่าเป็นอีเวนต์นี้จากการที่ตอนเราตื่นนอนนะครับ ห้องของเราเนี่ยจะดูเป็นทางสีเขียวๆครับ โดยอีเวนต์นี้ไม่มีอะไรมากครับ แค่พายุเข้า แล้วก็ฝนตกเป็นสีเขียว แค่นั้นเลยครับ เอ็น พี ซี ทุกคนก็ปกติดีนะครับ ยกเว้นดิมิทรีสที่เขาจะใส่ชุดกันรังสีเต็มสูบ นอกเหนือจากที่กล่าวไปนะครับ ก็จะมีต้นไม้ประหลาดๆที่เกิดขึ้นทั่วเมืองนะครับ ถ้าเราตัดมันเนี่ย เราจะได้ Fiddlehead Fern ครับ รวมถึงต้นไม้ปกติที่อาจจะ drop มอสให้เราด้วยครับ เพราะต้นไม้ในอีเวนต์นี้เนี่ยจะเปลี่ยนไปครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ พอหมดวันทุกอย่างก็จะกลับมาปกติครับ มาต่อกันที่งานตกปลาเทานะครับ งานจะจัดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ของฤดูร้อนครับ โดยงานเนี่ยจะจัดอยู่ตรงหน้าแม่น้ำตรงหน้าร้านของมานีนะครับ งานจะเริ่มช่วง เก้าโมงเหมือนกับอีเวนต์อื่นๆในเกมครับ แต่สิ่งที่พิเศษกว่าก็คือ ร้านค้าในเมืองนะครับ จะไม่ปิดตัว และก็ เอ็น พี ซี ที่อยู่ในเมืองของเราเนี่ยจะไม่เข้าไปร่วมนะครับ ในงานจะมี เอ็น พี ซี อื่นๆมาแทนนะครับ รวมไปถึง สองพี่น้องตกปลา โดยปลาที่เราต้องตกก็คือปลา rainbow trout ครับ หรือปลาเทราต์สายรุ้งนะครับ และปลาเทราต์สายรุ้งเนี่ยมีโอกาสที่จะมีป้ายรางวัลแปะกับตัวมันนะครับ เมื่อเราตกมันได้ และเมื่อเราได้ป้ายเนี้ย เราสามารถเอาไปแลกของที่บูธได้ครับ ด้วยหลักการการได้รางวัลนะครับก็คือ หนึ่ง ตั๋วต่อหนึ่งรางวัลครับ ของชิ้นแรกที่ทุกคนจะได้นะครับ ตอนเอาไปแลกก็คือชุดตั้งเต็นท์ครับ และตั้งแต่ชิ้นที่สองเป็นต้นไป จะเป็นการสุ่มเอาจากของรางวัลสิบอย่างที่มีนะครับ คือหมวก bucket กับดักดักปู กล่องปริศนาสามอัน เพชรหนึ่งก้อน ป้ายแขวนปลาเทราต์หนึ่งอันนะครับ Deluxe Bed ยี่สิบ อัน กาแฟ Triple Shot Espresso สองแก้ว สปริงเกอร์ระดับสอง หนึ่งอัน warp totem กลับฟาร์มสามอัน หรือ Omni Geode สามอันนะครับ โดยการตกปลาตรงนี้นะครับ จะสามารถตกปลาเทราต์ได้ทั้งวันไม่สนฟ้าสนฝนนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเจอปลาเทราต์อยู่แน่นอนครับ แต่ก็ไม่ใช่ทุกรอบที่เราจะตกได้เป็นปลาเทราต์ และอีเวนต์นี้นะครับทั้งสองวันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ อีเวนต์สุดท้ายของวันนี้นะครับ คือ Squid Fest หรืออีเวนต์จับปลาหมึกครับ โดยงานจะจัดในช่วงวันที่ สิบสอง และ สิบสาม ของฤดูหนาวครับ โดยจะจัดอีเวนต์นี้อยู่ที่ทะเลครับ เราจะไปตอนไหนก็ได้ครับ และเช่นเดียวกับปลาเทราต์นะครับ ร้านค้าในเมืองจะไม่ปิดครับ และแม้แต่ร้านของวิลลี่ก็จะไม่ปิดเหมือนกัน โดยรอบนี้จะเป็นการจับปลาหมึกแบบมีโควต้านะครับ จะไม่ใช่แบบที่จับขึ้นมาแล้วได้ตั๋วแลกของรางวัลนะครับ โดยที่เราจะดูโควต้าเนี่ยได้ที่ป้ายข้างๆเต็นท์แลกของนะครับ โดยในวันแรกเนี่ยโควต้าจะเป็น หนึ่ง ตัว สาม ตัว ห้า ตัว แล้วก็ แปด ตัวครับ และในวันที่สองนะครับ ก็จะเป็น สอง ตัว ห้า ตัว เจ็ด ตัว แล้วก็ สิบ ตัวครับ ส่วนของรางวัลที่ได้เนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยครับ ในวันที่หนึ่งนะครับ ระดับแรกเราจะได้เป็น Deluxe Bed ระดับที่สองนะครับ เราจะได้เป็น Dish Odyssey แล้วก็ Mystery Box สอง กล่อง หรือเมล็ดพันธุ์ฤดูหนาว สิบ เมล็ดครับ ระดับที่สามนะครับ เราจะได้เป็นไข่มุกแล้วก็กาแฟครับ ระดับที่สี่ครับ เราจะได้เป็นหนังสือแห่งพลังเล่มใหม่นะครับ แล้วก็รูปภาพเกี่ยวกับปลาหมึกนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีหนังสืออยู่แล้วเนี่ย เราจะได้ Mystery Box มาสามกล่องนะครับ แล้วก็ได้ Seafoam Pudding มาแทนนะครับ ถ้าใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับหนังสือเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับหนังสือทั้ง ยี่สิบหก เล่มไว้ให้นะครับ อย่าลืมมาติดตามกันได้เลยครับ เอาล่ะ ในวันที่สองนะครับ ระดับแรกเนี่ย จะได้เป็นตัว Trap Bobber ครับ ระดับที่สองเนี่ย ก็จะเหมือนกับวันแรกเลยครับ คือเราจะได้ Dish Odyssey นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ระหว่างเมล็ดพันธุ์ฤดูหนาว สิบห้า อัน แล้วก็ Mystery Box สาม อันนะครับ ระดับที่สามครับ มันจะการันตีว่าเราจะได้กล่องสมบัติครับ แล้วก็กาแฟ Triple Shot Espresso สาม แก้วครับ ในระดับที่ สี่ นะครับ ผู้เล่นทุกคนการันตีว่าจะต้องได้หมวกปลาหมึกครับ ซึ่งผู้เล่นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับหนังสือปลาหมึกด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดผู้เล่นมีแล้วเนี่ยเขาก็จะได้รับกล่อง Mystery Box สาม กล่อง แล้วก็ Seafoam Pudding หนึ่งอันแทนครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่พามาถึง สามร้อย ซับนะครับ ขอโทษที่หายไปนานเพราะปัญหาสุขภาพนะครับ ถ้าใครมีข้อเสนอแนะอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ หรือสามารถใช้แท็บ Community เพื่อพูดคุยกันได้ครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย